เด็กสาวผู้มีพลังพิเศษ ตัวอย่างทดลองที่ 007 เด็กสาวที่สามารถอ่านใจผู้อื่นได้ เธอถือกำเนิดขึ้นมาโดยบังเอิญจากการทดลองขององค์กรหนึ่ง หลังจากนั้นก็หนีออกมาจากห้องทดลอง และย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ เพื่อหาผู้ปกครอง ฟังนะคุณหนู
อาเนีย
ฟังนะอาเนีย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอจะเป็นลูกของฉัน แต่ให้บอกคนอื่นไปว่าพวกเราน่ะเป็นพ่อลูกกันตั้งแต่แรกแล้ว เข้าใจนะ
บ้านของอาเนียเหรอ
อนิเมะสายผจญภัย Spy World
อาเนียชอบเรื่องนี้ สปาย ภารกิจ ตื่นเต้นจัง
ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับชาติกำเนิด ทั้งอายุคุณพ่อและคุณแม่เองก็เป็นปริศนา มีข้อมูลได้แค่ส่วน1 ปีที่ผ่านมาเท่านั้น ถูกรับเลี้ยงไป4 ครั้งแต่ก็ถูกส่งกลับคืน แถมยังย้ายสถานที่สงเคราะห์ถึง2 ครั้งอีกด้วย
อาเนียอยากได้ปืนพกที่ไม่มีเสียง ป๊าป๋า อาเนียชอบถั่วลิสง เกลียดแครอท ชอบเบคอนกรอบๆด้วย ถ้าอาเนียโดนจับได้ว่าเป็นเอสเปอร์ ก็คงต้องออกไป
อาเนีย จะเล่าเรื่องพลังนั้นให้ใครรู้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ เอาละถึงเวลาเรียนแล้วอาเนีย
อาเนียอยากวาดรูปนี่นา
ไม่จำเป็นต้องวาดรูปอะไรไร้สาระแบบนั้นหรอก ต้องใช้พลังนั่นเพื่อความสงบสุขของโลกนะอาเนีย ไม่มีเวลามานั่งร้องไห้หรอกนะ อย่ามัวแต่เล่นมาเรียนได้แล้ว
ป๊าป๋า ป๊าป๋า อาเนียอยากกลับบ้าน กลับไปที่บ้านของป๊าป๋าแล้วก็อาเนีย
หอ แบบนั้นมันจะดีเหรอ
ถ้าถูกทิ้งไว้อาเนียร้องไห้แน่
ถูกรับเลี้ยงไปตั้ง4 ครั้งแต่ถูกส่งกลับคืนมาทุกครั้งเลยละ อาเนียวิลเลียม อาเนียเรฟสกี้ อาเนียรอช อย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นกลับบ้านกันเถอะ แต่บ้านหลังนั้นน่ะมันอันตรายนะ เราย้ายบ้านกันดีกว่า เมื่อวานพ่อเจองูพิษด้วยละ
อาเนียเกลียดงูอะป๊าป๋าเป็นคนขี้โกหกตัวยงแต่เป็นคนขี้โกหกที่เท่มากเลย